ไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังคนหนึ่งนะของญี่ปุ่นชื่อคุณไมฟูจิโมโตะนะฮะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์คริปโตเคอเรนซีที่ญี่ปุ่นนะครับ ล่าสุดแกก็ออกมาเจิมนะฮะบอกว่า Proposal สี่แปดสี่สี่ หรือไอ้ Blob Photo Danksharding เนี่ย หรือว่าไอ้ Blob อะไรต่างๆที่เรารู้เนี่ย การอัปเกรดของ อี ไอ พี สี่แปดสี่สี่ เนี่ยจะกลายเป็น middle ground เนี่ยฮะ middle ground แล้วก็พัฒนาทำให้มันต่อยอดไปได้ไกลนะโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการ scale up ตัว ซี เค เอ่อ ซี เค roll up นั่นเองนะฮะแล้วก็ layer สอง ต่างๆ optimism optimistic roll up ก็จะไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น สี่แปดสี่สี่ เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้ทุกๆอย่างเดินหน้าต่อไปนะฮะแต่ว่าก็มีการติงเอาไว้นะ roll up เนี่ยจะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่ไม่มีการทำ sharding ซึ่งเอาจริงๆนะผมก็พูดเรื่องนี้มานานแล้วนะฮะตั้งแต่ต้นๆที่ทำช่องเนี่ยก็พูดเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังอยู่แล้วนะครับว่า roll up เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะแต่ว่ามันจะ save แก๊สไม่ได้เยอะเลยถ้า sharding ไม่เกิดนะครับตอนนี้เนี่ย sharding เนี่ยมันไม่มีแต่ สี่แปดสี่สี่ เนี่ยคล้ายๆกับมันเป็น sharding สังเคราะห์แล้วกันนะ sharding แบบเขาเรียกว่าอะไร sharding ชั่วคราว temporary sharding หรือจะมองว่าเป็น synthetic sharding อ่ะแล้วแต่แล้วกันนะฮะมันก็เข้ามาช่วย roll up ได้ดีขึ้นแต่ถามว่าระยะยาวเนี่ยมันใช่ไหมผมก็มองว่ายังไม่ใช่อาจจะต้องรอ sharding ตัวเต็มมาก่อนแต่ณตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าช่วยบรรเทาได้พอสมควรเราสังเกตได้จากอะไรค่าแก๊สที่ลดลงอย่างชัดเจนหลังจากอัปเกรดไอตัวนี้เนาะ Dencun หรือไอสี่แปดสี่สี่เนี่ยนอกจากนี้เนี่ยเรายังเห็น transaction ของ แอล สอง ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างชัดเจนผมอยากให้สังเกตประเด็นเหล่านี้ให้ดีนะครับ transaction ที่พุ่งสูงขึ้นในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะ แอล สอง ของ Ethereum เนี่ยสำหรับผมคือมันเป็นปัจจัยบวกนะเป็นปัจจัยบวกที่จะทำให้ ecosystem คือมันล้อกับตัวไอ้ Spot Ethereum อี ที เอฟ ที่กำลังจะกำลังพิจารณาในช่วงเดือน ห้า ที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันล้อกันหมดฮะ transaction ที่มากขึ้นเนี่ยมันบ่งบอกถึงความสนใจของตลาดที่อยากได้ approve อะไรบางอย่างนะคือพร้อมจะเข้านะฮะอ่ะก็สังเกตประเด็นนี้ให้ดีแล้วกันเพราะฉะนั้นผมค่อนข้างเห็นด้วยกับคุณคนนี้นะคุณไมฟูจิโมโตะนะฮะว่ามันก็เป็น middle ground นะ สี่แปดสี่สี่ เนี่ยมันช่วยส่งเสริมนะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ Ethereum แล้วกันนะฮะ